ULKA Installation
แล้ววันนี้นะครับเราจะไปติดตั้งเซตเปิดร้านให้กับคุณลูกค้ากันนะครับ ก็มาถึงกันแล้วครับสำหรับอู่รถคาเฟ่นะครับคุณลูกค้าสั่งซื้อเซตเปิดร้านมาเนาะมีเครื่องรุ่นอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเซตเปิดร้านที่เริ่มต้นธุรกิจเลยครับ ก็มีเครื่องรุ่น
ครับผม
45F เครื่องกรองน้ำ RO เครื่องชงกาแฟ S9 Commercial เครื่องทำโซดาโมโซดาครับ
S9 Commercial ครับแล้วก็มีเป็นเครื่องปั่นด้วย
ใช่
ใช่พวกอุ
ULKA HD
ปกรณ์เปิดร้านต่างๆแก้วบีกเกอร์นะครับ
เซตชงเรียกว่า
มีครบก็คุณลูกค้าเนี่ยครับเขาเปิดร้านคาเฟ่นี้นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาซ่อมรถที่อู่ ก็จะมีส่วนรับรองลูกค้าตรงนี้นะครับก็
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย
และทางULKAก็ไม่รอใช้
เฮ้ยช้า
ติดตั้งเครื่องให้กับลูกค้าอย่างเร็วแรงเลย
หลังจากนั้นก็สอนชงเครื่องดื่มอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ชา โซดา น้ำปั่น และก็ต้องขอบคุณพี่กิ่งมากๆนะครับที่ซื้อเซ็ตเปิดร้านกับทาง ULKA ไป และใครที่สนใจสินค้าก็ add มาได้ที่ LINE @ULKA
เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต
ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ลองนะครับใช้ได้จริงครับหัวที่ลุกหัวที่ลุกเว้ย